สวัสดีค่ะเมื่อเมื่อในเต่ามาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะมื้ออร่อยกับน้องใบแต้วมาแล้ว วันนี้เรามีอะไรมารีวิวคะน้องใบแต้ว
องุ่นไซมาป๊อป
เรามารีวิวองุ่นไซมัสกันอีกรอบหนึ่งเราไปทำอะไรมา
ไปแช่แข็งมา
มีคนบอกว่าเอาไปแช่แข็งแล้วมันเหมือนไอติมมันจะอร่อยมาก
ใช่แล้ว
เราก็เลยเอาไปลองไปแช่แข็งกันมา
ใช่แข็งโป๊กกูแข็งโป๊ก
อันนี้ผลไม้นี้องุ่นนี้เราได้มาจากร้านผลไม้ที่ตลาดซอยบัวขาวนะคะ
เยี่ยม
เป็นไง
เยี่ยม
เย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยวแม่ลองชิมสิ อืม อร่อยครับ
ดู ดูบอกแล้วเย็น
เป็นน้ำแข็งเลยทุกคน อืมหวาน อืม หวานไหม
หวาน
แข็งโป๊กเลย
ดูที
เป็นน้ำแข็งเป็นไอติมเลยใช่ไหม อร่อยปะ อร่อยเหมือนกินไอติมเลยใช่ไหม
ใช่ เหมือนกินไอติมแช่แข็งเลย
อืม ถ้าใครเป็นสาวกองุ่นนะคะ ลองซื้อใส่มาไปแช่แข็งดู อร่อย
ใช่แข็งด้วย
<laughs> บ๊ายบาย
กินแล้วแข็งนะทุกคน
<laughs> อย่า อย่าลืมมากดไลค์ให้น้องใบแต้วด้วยนะคะ
อย่าลืมกดซับกดใจให้น้ำไม่ได้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บเหยียบ
เยี่ยม